อ่ะ สวัสดีครับ อยากจะเห็นกันนักใช่ไหม frame rate ของเครื่องราคา หมื่นหกพัน นะฮะ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าในจังหวัดนะ จะเปิดสเปคให้ดูแล้วกัน เอ้ากูมาเปิดอะไรตรงนี้เนี่ย เออเนี่ย นี่ เอ่อ ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ รุ่น รุ่นล่าสุดนะครับ คือบางคนก็ถามมา รุ่น สี่พัน แล้วมั้ง โอ้ยผมไม่ใช่รุ่นเก่าขนาดนั้น มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่ง มือหนึ่งไม่ใช่มือสองนะครับ ก็มันยังมีขายอยู่นั่นแหละมือหนึ่ง แต่ผมว่าใช้รุ่นล่าสุดดีกว่านะครับ เอ เอ็ม ดี ผมก็จัดนะครับ ที่ผมเคยบอกไปเนี่ย คือผมไม่รับอัปเกรดนะครับ <laughs> มันอัปเกรดค่อนข้างยากอะครับ นะ แรม แปดกิกนะครับ เอ่อ Windows หกสิบสี่ บิตนะ อยากได้ Windows อื่นก็ไปติดตั้งเองได้นะครับ โอเคนะ เนี่ย frame rate ให้ดูกันจะจะเห็นเห็นเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบสอง เอ่อ บางคนก็ถามมาว่า เออ เดี๋ยวเปิดความละเอียดให้ดูก่อน ไอตัวเนี้ย ความละเอียดตรงเนี้ย ผมเคยบอกไปแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับหน้าจอของคุณว่าความละเอียดมันเท่าไหร่ มันมีความ มัน มันมีผลต่อการเล่นไหม มันก็มีครับ แต่ว่ามันเป็นส่วน ส่วนน้อยมากอะ ส่วนมากมันจะอยู่ตรงนี้นะ ผมปรับเป็นระดับมีเดียมนะครับ ตอนนี้เพื่อให้มันอัดคลิปบันทึกคลิปได้ลื่นขึ้นนะครับ คือเกมเนี้ย อันที่จริงมันก็เล่นไฮได้นั่นแหละ แต่ว่าแม่งกินสเปคสูงชิบเป็น กินสเปคแบบเชี่ยๆเลยนะฮะ เกมเนี้ย กินสเปคแบบเชี่ยๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคอนโดทาวน์เฮาส์หรือว่าตึกอะไรสักอย่างของผมนะครับ สร้างมั่วๆขึ้นมานะฮะ ก็เปิดให้เช่าเปิดให้จองแล้วนะครับ <laughs> มันคนละเรื่องแล้วเนี่ย ก็ frame rate ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเข้าไปดูใน ป่า frame rate มันก็จะลดลงนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะ บางคนก็ถามเรื่องอุปกรณ์นะครับ คือฮาร์ดดิสก์แค่ห้าร้อยกิกเท่านั้นเอง แต่ทำไมราคามัน คืออย่างนี้นะ ผมก็เคยเปรียบเทียบให้ดูแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่า อุปกรณ์คอมอะ เกรดมันไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม เกรดมันไม่เหมือนกัน ราคามันก็ต่างกัน ห้าร้อยกิกเท่ากัน แต่ว่า อ่า เกรดของมัน ความเขียน การเขียนที่เร็วอ่ะ การเขียนที่เร็วหรือว่าการ การบันทึกที่ค่อนข้างกว้างกว่า มันก็ย่อมราคาสูงกว่าเป็นธรรมดานะครับ ผมเคยเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะฮะ <laughs> ก็เปรียบเทียบ เปรียบเทียบง่ายๆที่ผมเคยเปรียบเทียบให้ฟังอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์สองคันอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เท่ากัน แต่ทำไม อีกคันหนึ่งมัน ที่มันแต่งอ่ะ มันจะเร็วกว่า มันแรงกว่า ก็ประมาณนั้นแหละนะ โอ้ย อย่าให้พูด พูดซ้ำ พูดซ้ำซากอ่ะ น่าเบื่อเหมือนกันนะ <laughs> อุปกรณ์คอมก็เหมือนกัน รุ่นเดียวกัน อย่างเช่น เอ่อ ฮาร์ดดิสก์อ่ะ ความจุ ห้าร้อย กิกเท่ากัน แต่ว่า buffer มันคนละอย่างกัน ตัวหนึ่งมัน สิบหก ตัวหนึ่งมัน สามสิบสอง มันแตกต่างกันไหมล่ะ เออ การอ่านเขียนมันก็มีความเร็วแตกต่างกันนะครับ ความจุเท่ากันก็จริง แต่ว่าการ การอ่าน มัน มันเร็วมันช้ามันแตกต่างกัน ถามว่ามันต่างกันเยอะไหม ถ้าคุณเอามา cast เกมอย่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย มันก็ต้องใช้ความ ความ buffer มันสูงๆกว้างๆหน่อยนะฮะ ก็คือเดี๋ยวพูดศัพท์เทคนิคไปเดี๋ยวมันก็งงกันอีกอ่ะ คือการเวลาเขียนเวลาบันทึกข้อมูลบันทึกบันทึกคลิปอยู่อย่างเงี้ย จะให้ฮาร์ดดิสก์มันความเร็วสูงมันจะดีมาก เพราะว่า มันจะได้เล่นเกมลื่นด้วยนะฮะ เล่นเกมลื่นด้วยแล้วก็ สามารถถ่ายคลิปอย่างนี้ไปได้ลื่นๆด้วยนะฮะ ก็อย่างที่เคยบอก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ที่ผมบอกราคาที่ผมบอกลูกค้าทุกๆคนในไลน์ไปนะครับ เป็นราคาที่รวมทุกอย่างแล้ว ค่าส่งค่าแรงค่าน้ำมันรวมรวมหมดแล้วนะครับ นะ ก็ frame rate ก็อยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะ บินขึ้นอีก บินขึ้น frame rate ก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่ากราฟิกมันไม่ได้ render เยอะนะครับ แต่ถ้าเข้าไปในป่ามันก็จะ render ตัวละคร render ภูมิทัศน์ ต่างๆ ก้อนหินต้นไม้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนั้น นะ